Bye, 2. 2> สวัสดีครับแชมป์ซูเปอร์ทูนะครับวันนี้พบกับรายการคู่มือช่างนะฮะ,ะหลังจากที่หายหายกันมานานนะฮะวันนี้ก็เลยเอาของใหม่ๆดีๆมานำเสนอนะครับก็จะเป็นตัวเลื่อยโซ่ ตัวนี้เนี่ยฮะจะเป็นแบรนด์โทโต้นะครับตัวนี้มาในหรหัส TGS LI 20683นะครับตัวนี้เนี่ยก็อุปกรณ์ก็จะมาอยู่ในกล่องนะครับก็จะมีตัวเครื่องนะครับนะฮะแล้วก็มีคู่มือนะฮะไปรับปบระกัน1ปีแบตเตอรี่2ก้อนนะครับขนาด v, 2 0บโวลต์2แอมปร์ฮาวรุ่น P20S ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ใช้งานได้ประมาณ 150ร้าอย่างนะครับของตัวเครื่องที่เป็น P20s นะฮะขนาด20โวลต์ตัวแบตเตอรี่นะฮะเขาจะระบายความร้อนได้ดีนะครับแล้วก็มีบอกสถานะของแบตด้วยนะฮะเราก็กดเข้าไปเนี่ยฮะมันจะขึ้นมาเลยว่าแบตอยู่สถานะเท่าไหร่นะครับตัวนี้เป็นลิเทียมนะครับแล้วก็ไม่ใครประจุอยู่ที่5ปีนะครับแท่นชาร์จฟาชาร์จนะครับนะฮะตัวนี้มาให้ด้วยเรียบร้อยเลยนะครับผมจะเป็นเนี่ยฮะจะเขียนเลยว่า P20s นะครับนะฮะแล้ว ตัวเครื่องตัวนี้นะครับจะเป็นด้วยโซ่มือนะฮะขนาด6นิ้วนะครับมาพร้อมกับด้ามจับมือแบบเหมือนกับสว่านนะครับใช้งานได้ขนาดมือน้ำหนักเบา,น,น,เบาน้ำหนักอยู่มันครึ่งกิโลเขามีการันตีนะครับเรื่องของอเสียงที่เบานะครับรอยู่ที่9 8 d เดซิเบลนะครับ ตัวนี้สวิตเนี่ยฮะเป็นสวิตที่เซฟสวิตนะครับแล้วต้องดันตัวนิ้วโป้งนิดนึงนะครับแล้วก,กดนะครับแล้วตรงนี้เขามีปอกมาใส่ให้ด้วยนะครับคือกันเด็กมาจับมือแล้วก็บาดนะฮะนี่ครับก็จะปิด,ดอยู่อย่างนี้นะครับนะฮะตัวนี้คือกำบังกำบังของมือเวลาเราเรา,เราเลื่อยตัดไปเนี่ยมันก็จะอะ่ไม่ก็ไม่ไม่โดนมือนะฮะง่ายๆกันมือนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นระบบมอเตอร์แบบไร้แบงฐานนะครับจะเป็นมอเตอร์แม่เหล็กนะครับก็คือปัจเจศนะฮะตัวนี้ดีกว่าแบรนด์อื่นตรงที่ว่าเขามีกำบังตัวเซฟตี้คือทำมาเพื่อรองรับความสะดวกสบายแล้วก็ความอันตรายด้วยะครับคือไม่ว่าจะตัดไม้เศษไม้กระเด็นเข้าตายอย่างเงี้ยฮะ,ะหรือว่าจะไปตัด กิ่งใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับก็คือมีตัวกำบังให้เรียบร้อยนะครับได้ถึงท่าน90องศาเลยนะครับผมตัวแท้งนี่ก็จุดเติมน้ำมันได้อยู่70มิลลิลิตรนะฮะน้ำมันที่นี้คือก็คือเพื่อที่หล่อลื่นของตัวซ่าตัวนี้ะไม่ให้ติดไม่ให้ขัดนะครับนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองให้ดูกันนะครับว่าใช้งานในการเปิดเครื่องอย่างเงี้ยใช้ยังไงก่อนอื่นก็ใส่แบตเตอรี่นะครับแค่กดดันสไลด์ล็อก นะครับผมดูแบตนะครับมีแบตอยู่นะครับพออันนี้พอเทสนะครับก็เสร็จปุ๊บเราก็ต้องเปิดเครื่องนี่ฮะตรงนี้นิดหนึ่งนะครับเปิดเครื่องอ่าพอเปิดเครื่องปุ๊บกดไปปุ๊บ,บมันจะขึ้นตัวสีเขียวนะฮะขึ้นสีขาวปุ๊บแล้วก็เซตัวนี้สวิตเป็นเซฟตี้สวิตเราต้องดันตัวนิ้วโป้งนิดหนึ่งนะครับแล้วกด ก็คุณภาพเขาการันตีเรื่องของสินค้าของเขาอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ราคาเนี่ยก็ไม่ได้แพงมากเลยเดี๋ยวมาดูราคาที่เป็นราคาพิเศษของเราที่เราไม่ได้เจอกันหลายคลิปมากก่อนหน้านี้นะฮะเว้นหายกันมายาวนานมากนะครับเดี๋ยวมีราคาพิเศษนะฮะติดต่อเขามาก่อน20ท่านแรกนะครับก็เดี๋ยวจะแจกฟรีเลยนะครับเจลล้างมือแบบนี้ครับผมนะฮะให้เลย2ขวดนะครับชลประทูเราตอนนี้นะครับสาขาใหม่นะครับราชพฤกษ์นะครับ อ้อสะดวกสบายนะครับท่านใจที่อยู่แถวราชพฤกษ์นะฮะที่จอดรถแล้วก็รับซื้อของง่ายๆนะครับเราเราบริการเป็นกันเองนะครับแล้วก็ดูแลหลังการขายเป็นอย่างดีไม่เคยทิ้งลูกค้าเหมือนเดิมครับผมก็ทั้งในคลิปนี้ฝากเลยครับสุพุทูสะดวกซื้อก่งมีช่างต่อสร้างครบวงจรยินดีให้บริการครับผมขอบคุณครับ